อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ กลับมาพบกับช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปค่ะ มาตื่นมา โอ้โหบรรยากาศฝนตกเจ้าค่ะ เอ้ย ชมบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวก็จะไปอัปเดตสถานการณ์ในลำห้วยกันต่อนะจ๊ะ เฮ้ย สวัสดีเจ้าข้าเจ้าเป็นสาวล้านนา เอ่ยกำอู้จาออกมาว่าสวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าปะเดี๋ยวเฮาไปแอวกันเนาะไปพอลำห้วยกันเนาะเจ้าเนาะ วันนี้อาจจะมีภาคกำเมืองเนาะเจ้าเนาะปะอุ้ยดูภูเขาทิวทัศน์ ปะเตียวเตียวปลาแอวปลาเลาะปลาเตียวอ้าวนู่นดูเอ้ยตัวเล็ก ลูกหลานตื่นเช้ามาก็จะไปโรงเรียน ทุง ลีเฮาเฮียเราบอ เอ้ยเก่งจังเลยเขาล่อน สวัสดีอะโบ สวัสดีครับครับเป็นเด็กดีครับบ๊ายบายครับ หลานจะพอจะไปส่งโรงเรียน โอเคโอเคปาวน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 เดี๋ยวเลาะแอวตังเพก่อนเนาะ โอ้วันนี้ในซุ่มในเล้าไก่ ไก่บะหมี่ซากตัวแล้วปัญญายไปหมดละ ถ้าไก่ยังอยู่ปะฝนอีก็คงจะบ่ค่อยดีแต่ใดเนาะ อุ้ยดูดูดู พื้นดินพื้นที่ แฉะหมดเลยแล้วเห็นสาวดอยก็ใส่ถุงตีนด้วย ว่าจะไปห้องน้ำ <laughs> อุ้ยดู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 กระเจี๊ยบดูกระเจี๊ยบพอนี่อุ้ยงามขนาดเลย อันนี้คือ มะเขือมื่นนะเจ้ามะเขือมื่นหรือว่ากระเจี๊ยบ โอ้ เดี๋ยวอีแม่กินข้าวละหมูน้ำไม่จ้าหรอ โอ้แม่กินข้าวแต่เช้าเลยคนเฒ่า มาดูบรรยากาศวิวทิวทัศน์ตอนนี้ก็คือฝนมันตกลงมาเรื่อยๆเนาะ ปะเดี๋ยวปาไปพอตังปูน พอห้วยยังเก่าฮะนะ อัปเดตสถานการณ์น้ำว่ามันเป็นจะใดเนาะ ปะเดี๋ยวขอเปลี่ยนคลิปสักกำก่อน อ้าวสำหรับสถานการณ์ในเช้านี้นะเจ้าโอ้ยน้ำก็ยังคงอย่างเก่ายังบ่ขึ้นบ่ลง เนาะเจ้าเนาะ ก็แสดงว่าฝนตังหัวตังบน ก็คือข้างบนฝนอาจจะไม่ค่อย ฝนตกแต่ว่ามันไม่แรงถ้าข้างบนตรงที่จุดหลักของ น้ำป่าจะไหลลงห้วยก็คือ นู่นข้างบนบนดอยตรงโซนที่อยู่ข้างบนที่น้ำมันจะไหลลงเขื่อนหรือว่าอ่างเก็บน้ำของลำห้วยนี้นะคะที่มันจะเป็นหัวน้ำอ่ะถ้าตรงนั้นจุดนั้นฝนตกไม่หนักพอน้ำตรงนี้ก็จะไม่เยอะแต่ว่าสาวดอยลืมบอกไปว่า ตรงอ่างเก็บน้ำที่เป็นหัวน้ำของลำห้วยแห่งนี้นะคะมันจะยังมีคลองผันส่งน้ำไปอีก ในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อีกที่หนึ่ง เพราะว่าเนื่องจากว่า เมื่อก่อนมันจะไม่มีคลองอันนั้นนะคะไม่มีคลอง ที่ว่าจะผันน้ำแล้วเวลาฝนตกน้ำนอง น้ำก็จะไหลมาในลำห้วยอันนี้ที่เดียว มันก็เลยทำให้เกิดน้ำล้น ใช่อันนี้เลย แล้วตอนหลังมาเขาก็เลย ขุดคลองของงบประมาณขุดคลองขึ้นมาผันน้ำส่งไปก็คือ ที่ทางบ้านสาวดอยจะเรียกว่าเขื่อนแม่ตูบนะจ๊ะอันนี้ทาง สำหรับหัวน้ำของลำที่ไหลลงมาในลำห้วยนี้เราจะเรียกว่าเขื่อนแม่หาดเขื่อนแม่หาดแล้วก็จะมีเขื่อนแม่ตูบหรือว่าเขื่อนภูมิพลขนาดเล็กนะคะ อ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก ก็ตรงอ่างเก็บน้ำอันนั้นรู้สึกว่า อ่ะ เหมือนจะเป็นเขื่อนที่ น้องโอ๊ตเคย วันที่น้องโอ๊ตมาหาสาวดอยแล้วน้องโอ๊ตขับรถหลงไปเขื่อนอันนั้นแหละเรียกเขื่อนแม่ตูบ <laughs> แต่สาวดอยยังไม่มีโอกาสที่จะได้ไป เก็บภาพบรรยากาศตรงเขื่อนเอาไว้เดี๋ยวสาวดอยมีเวลาเดี๋ยวสาวดอยจะชวนน้องไปเนาะจะขึ้นไปถ่ายให้ดูอ่างเก็บน้ำ สำหรับ ที่ปล่อยลงมาในลำห้วยนี้แล้วก็อีก ที่เขาจะผันไปอีกจุดหนึ่งเนาะวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์ก็น้ำก็ยังโอ้โหน้ำยังขุ่นหนักกว่าเก่าอีกนะ แต่ว่าถามว่ามันสาวดอยว่าเหมือนมันลดลงไปนิดหนึ่งนะ ดูจากขอบตลิ่งตรงนู้นเห็นไหมคะขอบตลิ่งที่มันเปียกๆอะเนาะ ขอบตลิ่งที่มันเปียกๆตรงนู้นอะข้างบนนู้นอะรู้สึกว่ามันจะลงมานิดนึง แต่ว่าน้ำเนื่องจากว่ากระแสน้ำมันไหลเชี่ยวไหลไว เวลาน้ำมา มันก็จะไปอย่างไวเพราะฉะนั้นถ้าน้ำมันขึ้นมันก็ ถ้าฝนตกไม่หนักจริงๆน้ำมันก็จะอยู่ไม่นานนะมันความแรงหรือว่าความสูงของมันเพราะว่ามันไหลไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นมาเร็ว เคลมเร็วไปเร็ว <laughs> สาวดอยใช้คำว่าแบบนี้นะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะพาเลาะไปอีกจุดหนึ่งตอนนี้เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนนะคะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูจุดอื่นต่อ มาเดี๋ยว คลิปนี้พาเลาะ ขึ้นไปข้างบน เตียวไปเรื่อยๆกลางร่มนะคะตอนนี้ฝนตกจ้าฝนตก โอ้สาวดอยว่าจะออกไปธุระข้างนอกก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปตอนไหนฟ้าจะเปิดให้เราได้ไปไหม ถ้าฟ้าไม่เปิด ฝนไม่หยุดสาวดอยก็ไปไม่ได้เพราะว่าอะไรสาวดอยไม่ได้มีรถยนต์สาวดอยมีแต่มอเตอร์ไซค์นะคะ เวลาฝนตกเราจะขี่มอเตอร์ไซค์มันก็ไม่สะดวกเนาะนี่ แวะชมดอกไม้ต้นไม้ดาวเรือง อินทนินหรือเปล่าแพงชื่ออะไรนะแพงพวยหรือว่าอะไรไม่รู้ชื่อ อันนี้เป็นดอกอะไรเอ่ยนี่ บานไม่รู้รวยนะคะนี่ต้นเพกาหรือว่าลิ้นฟ้า เนี่ยมีเยอะ แล้วอันนี้ดอกอะไรเอ่ยสาวดอยพาเลาะตามบ้านนี่อันนี้เขาก็เรียกหางนกยูงเนาะมีสีส้มสีอะไร เนาะนี่ อ่ะเสียงไก่ นี่ก็สวยนะโอ้โหเวลาฝนตกมาบานสะพรั่งเลยนะดาวเรืองดาวเรือง ของเพื่อนบ้านเขาเนาะนี่บ้านนี้เขาชอบปลูกดอกไม้ดอกกุหลาบก็มีสมุนไพรอะไรก็มี นี่นางกวักของเขาก็มีนะจ๊ะ นี่อะไรเอ่ยเบญจมาศใช่ไหมแล้วนี่คือต้นอะไรเอ่ย สวยนะบ้านนี้เขาจะชอบปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้รวมถึงสมุนไพรนี่ก็ต้นวาสนาใช่ไหม นี่อันนี้ก็ดอกส้มพอหรือหางนกยุงอันนี้จะมีสองสีนะคะสีแดงสีส้มสีเหลือง ปะเตียวแอวเลาะไปต่อ พอดีว่ามีมอเตอร์ไซค์มาขอแปลงกล้องลงก่อน นี่ดอกเข็มเข็มก็จะมีสองสีใช่ไหมสีอะไรสีชมพูกับสีแดง นี่ยอดมะละขี้นกขึ้นเรียราดเต็มไปหมด เนี่ยตรงนี้ก็มีอีกดอกซอมพอแถวนี้ก็จะมีเยอะนะ เดี๋ยวสาวดอยจะแพลนกล้องกลับไปหา นี่เห็นไหมทุก สวยสวยสวย ทุกที่จะมีแต่ดอกไม้ต้นไม้ ดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศท้องฟ้า นู่นก็ต้นมะรุม ก็มาให้ดู นี่วันนี้ คะน้าเม็กซิโกนะคะหรือต้นผงชูรสนี่ทางบ้านนี้นะคะบ้านนอกทางบ้านของสาวดอยเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย มีอะไรรั้วตรงรั้วเนี่ยไม่ได้ว่าง ไม่มีว่างเลยตรงรั้วเนี่ย <laughs> เนี่ย ดูตรงฝั่งนี้ขมิ้น ขอให้เป็นรั้วนะคะขอให้มีรั้วมีพื้นที่ว่างนิดหนึ่งก็ไม่ได้ มีอะไรปลูกมันทุกอย่างนี่ มะม่วงหาวมะนาวโห สาวดอยก็เคยมาเก็บกินบ้านของญาติค่ะ นี่ น้อยหนาก็มี น้อยหนาขรุขระนะอันนี้ที่ผิวขรุขระมันจะมีน้อยหนาอยู่สองสายพันธุ์ที่เนี่ย มันจะมีน้อยหนาป่าแบบดั้งเดิมก็คือ ที่น้อยหนาที่เขาเรียกว่าผิวกิ้งเกี้ยงมาตอนนี้เราจะมาอีกจุดหนึ่ง มาดูลำห้วยอีกจุดหนึ่ง นี่ดูโซนวันนั้นเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นบ้านนะเขาจะปลูกบ้านกันแล้วทีนี้ก็เจอน้ำท่วมตอนนี้เขาย้ายไปอยู่โซนอื่นละ เนี่ยเอาไผ่หวานมาปลูก เห็นไหมกอไผ่อยู่ตรงเนี้ยมันเอาไม่อยู่อย่างที่สาวดอยบอก แล้วก็เนี่ย อันนี้อีกจุดหนึ่งอันนี้ตรงข้างบ้านของลุง ก็ที่สาวดอยถ่ายขึ้นมาให้ก็เห็นนั่นแหละเพียงแต่เวลาเรามาอยู่จุดนี้มันก็เลยเหมือนจะแปลกตาใช่ไหม วันนี้รถแมคโครมาจกมันก็เลยจะเป็น เปลี่ยนไปนู่นเห็นไหม มุมโน้นอะโค้งตรงโค้งอันนี้คือสาวดอยขึ้นมาใกล้ขึ้นมาอีกหน่อย ยังจะเห็นท่อแป๊บอยู่นั่นนะท่อแป๊บอันนี้เอ่ย ท่อแป๊บสีฟ้าที่เห็นอันนั้นคือบ่อน้ำที่เขาขุดเอาไว้ใช้หน้าแล้งสำหรับปั่นน้ำขึ้นไปข้างบน เพราะสาวดอยคงจะไม่ขึ้นไปแล้วแหละนั่นนะจุดโน้นน่ะเป็นจุดโค้งนี่มีกอไผ่ปลูกเอาไว้ เพราะว่าสำหรับชาวริมห้วยนะคะ เดี๋ยวสาวดอยขอมาเดินเดินเดินตาลายนิดนึงขออภัยนะคะ เดินมาก็อยากจะถ่ายโซนจุดอื่นๆที่มันแปลกตาขึ้นมาอีกนิดนึงให้ดูเนาะ นี่เห็นไหมสาย เนี่ยสายดูดน้ำอะที่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ที่เขาเรียก ว่าสายที่ดูดน้ำนั่นแหละเห็นไหมตอนนี้เขาดึงออกมาก่อนยังไม่ได้ใช้นะคะตรงบ่อน้ำ อ่ะมาดูโซนนี้ก็โอเคเนาะ อ่ะสาวดอยจะแพลนนั่งซูมให้ตรงนี้นะคะดูเราจะเห็น ช่วงโค้งของลำห้วยตรงนั้นนะคะ เนื่องจากเห็นไหมมีกอไผ่เขาปลูกออกมาอย่างนี้ ซึ่งสาวดอยไม่แน่ใจว่าในสมัยตอนที่สาวดอยยังเด็กๆเท่าที่จำความได้เนี่ย ลำห้วยจริงๆดั้งเดิมของมัน มันไม่โค้งแบบนี้หรืออย่างไรหรือเปล่าอันนี้สาวดอยไม่แน่ใจจริงๆแต่แน่นอนว่ากอไผ่ที่เห็นน่ะที่ปลูกอยู่ตรงโค้งของลำห้วยอันนั้นน่ะมันปลูกทีหลังแน่นอน แต่สาวดอยจำได้นะคลับคล้ายคลับคลานิดนึงลางๆว่าเมื่อก่อนมันลำห้วยมันไม่ได้โค้งแบบนี้ เราจะเห็นว่า ลำห้วยมันจะโค้งเข้ามาทางหมู่บ้านเห็นไหมเนื่องจากอะไรคะเนื่องจากว่ากระแสน้ำมันต้านกอไผ่ตรงฝั่งนี้ไม่ไหวเห็นไหม พอน้ำมันซัดมา กอไผ่เนี้ยมันรากมันจะแน่นจะหนา มันก็จะต้านกระแสน้ำได้แล้วน้ำมันก็เลยต้องเหมือนลำห้วยต้องมันก็จะเซาะมาทางเนี้ยทางหมู่บ้านใช่ไหม แล้วทีนี้มันก็จะเหมือนลำห้วยจะขยายกลับมาทางหมู่บ้าน ก็ลำห้วยเปลี่ยนทิศว่าอย่างนั้นจากที่ว่าทิศเดิม แล้วอันนี้ที่เขาปลูกตรงนี้ก็คือมันเป็นเขาก็ป้องกันทุ่งนาของเขาอะเนาะ <laughs> แล้วก็ไม่รู้จะว่ายังไง ก็นั่นแหละ ตามเวรตามกรรมไปก็แล้วกัน แต่อันที่จริงคือทางโน้นอะทางนี้ถ้าไม่มีกอไผ่ต้านน้ำไว้ น้ำมันก็จะซัดไปทางนาของเขาอ่ะเขาก็เนี่ยตรงช่วงนี้ก็โดนก็ตรงช่วงนี้ก็โดนเยอะเนาะ ก็ต่างคนต่างคิดก็ไม่รู้จะว่ายังไงละเนาะอันโน้นนะเราก็จะเห็นทุ่งนาอยู่ใกล้ๆอยู่ฝั่งโน้นอ่ะตอนนี้ข้าวเขาก็กำลังสวย สำหรับวันนี้ดู ตรงช่วงนี้ น้ำจะไม่ค่อย น้ำคือมันกว้างเนาะ ลำห้วยมันกว้างหลังจากที่ขุดลอกเขาขุดลอกคลองเสร็จแล้วลำห้วยมันกว้าง เพราะฉะนั้นถึงน้ำจะไหลมาเพิ่มมากเท่าไหร่มันก็เลยจะดูมันขึ้นไม่สูง แต่ดูจากกระแสน้ำขุ่นและก็ฟองของน้ำที่มันไหลมาเรื่อยๆสาวดอยว่าดูยังไงมันก็น้ำก็จะเพิ่ม แล้วตอนนี้บวกกับฝนฝนยังไม่หยุดนะฝนตกมาเรื่อยๆ โอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้มาอัปเดตสถานการณ์ให้ดู เท่านี้นะคะ เดี๋ยวสาวดอยก็จะกลับไป ทอผ้าต่อค่ะวางลายผ้าผืนใหม่แล้ว ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก subscribe ที่เข้ามา ติดตามรับชม วิถีชีวิตของสาวดอยและมาคอยอัปเดตน้ำเนาะกระแสน้ำ <laughs> มาคอยอัปเดตระดับน้ำ ว่ามันไปถึงไหนแล้วเนาะอ่ะลงมานิดนึงอ่ะนี่ไง ถ่ายให้ดูช่วงข้างล่างนู้นก็ ที่เห็นอยู่นู่นก็ตรงช่วงบ้านของสาวดอยเองเนาะ โอเคนะคะวันนี้ก็กระแสน้ำก็ยังคงสาวดอยว่ามันคงที่อยู่นะมาถ่ายจุดนี้ แต่เหมือนกับว่ามันลดลงนิดนึงหรืออย่างไรนี่แหละ ก็ดู อ่ะดูจากตรงจุดนี้ เห็นไหม มันแซะมาแล้วมันแซะมันเซาะเนาะมันเซาะตรงเนี้ย พอมันเซาะมาเห็นไหมว่าเนื่องจากว่าตลิ่งมันเป็นทรายมันเอาไม่อยู่สาวดอยก็ไม่กล้าลงละเพราะว่ามันเป็นทรายเดี๋ยวสไลเดอร์ลงห้วยนะขี้เกียจเปียก เปียกไม่เท่าไหร่โทรศัพท์จะพังนี่สิเดี๋ยวเครื่องมือทำมาหากินยิ่งมีน้อยอยู่ <laughs> ปะเดี๋ยวเรากลับกันเถอะ เตียวเตียวปิ๊กปิ๊กปิ๊กจ้าวันนี้ถ้าจะมีหลายภาษาหน่อยหนึ่ง เนี่ยอันนี้เป็นยุ้งข้าวของพี่ชายนะ แล้วคนทางเนี้ยเวลายุ้งข้าวของเขาเห็นไหมใต้ถุนเขาจะใช้ประโยชน์ได้เยอะมาก เป็นห้องเก็บของค่ะเก็บปุ๋ยเก็บยาเก็บเครื่องมือเกษตรอะไร เห็นไหม เขาจะใช้อย่างคุ้มค่ามากนี่อันนี้ก็ถังผสมยาไปพ่นลำไย <laughs> มาแอบถ่ายใต้ถุนบ้านเขาอันนั้นก็เป็นฮอร์โมนเป็นยาอะไรที่ใช้ในเกษตร นี่ป่ะเดี๋ยวเราเมื่อกันคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยก็ขออภัยนะคะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก Subscribe ที่มาเป็นกำลังใจให้สาวดอยสตอรี่เสมอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวดอยสตอรี่ ได้นำเสนอวิถีชีวิตของชาวป่าชาวดอยในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเดี๋ยว ก็คงจะพาเลาะดูธรรมชาติหรือว่า วิถีชีวิต ในรูปแบบต่างๆของ บ้านสาวดอยและของสาวดอยเอง ในคลิปต่อๆไปนะคะอยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนนะคะเสียเสมอ แล้วเจอกันใหม่จ้า เดี๋ยวปิ๊กปิ๊กปิ๊ก เดี๋ยวปิดคลิปก่อน